ครับ
เทคนิค
อืม
พร้อม พร้อมนะมิว
ครับผม
5 4 3 2 1
สวัสดีค่ะ พบกับรายการสาระน่ารู้นะคะ ดิฉันกนิกาสำริดค่ะ โดยวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อไข่ผำอาหารแห่งอนาคตและซูเปอร์ฟู้ดของไทยนะคะ โดยวันนี้นะคะมีแขกรับเชิญ2ท่านค่ะ ได้แก่ คุณยานกรนะคะ แล้วก็คุณพุทธิเมธค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเข้าเรื่องเลยนะคะ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าไข่ผำเนี่ยมันคืออะไรคะ
คือต้องถามอย่างนี้ก่อนนะคะว่าคุณกนิกาค่ะรู้จักไข่ผำหรือว่าเคยเห็นไข่ผำมาก่อนหรือเปล่าคะ
ไม่รู้จักเลยค่ะ
คือไข่ผำเนี่ยเขาเป็นพืชน้ำขนาดเล็กนะคะเป็นพืชพื้นบ้านของไทยมาตั้งแต่โบราณค่ะเขามีแบบคนนิยมบริโภคค่ะเป็นคนภาคเหนือแล้วก็คนภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะคือนำมาเป็นประกอบอาหารค่ะไข่ผำหรือว่าผำเนี่ยเขาเป็นพืชน้ำจืดค่ะแล้วก็เป็นพืชดอกขนาดเล็กที่สุดในโลกเลยนะคะมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Wolffia globosa นะคะเขาไม่มีรากค่ะแล้วก็ลักษณะเขาเนี่ยเมล็ดเขาจะเป็นสีเขียวค่ะได้อีกชื่อหนึ่งว่าเป็น green caviar นะคะคือเขาจะไข่ผำเนี่ยเขาจะชอบน้ำในอุณหภูมิที่อุ่นๆเขาจะเจริญเติบโตได้ดีค่ะพวกน้ำนิ่งหรือน้ำไหลช้าๆค่ะพวกบึงพวกหนองตามธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะเขาจะชอบน้ำสะอาดแล้วก็เขายังมีคุณสมบัติในการที่บำบัดน้ำเสียได้อีกด้วยค่ะซึ่งเราไม่ควรที่จะนำไข่ผำเนี่ยที่ นำไข่ผำค่ะที่เราเอาไปบำบัดน้ำเสียค่ะมากินเพราะว่ามันอาจจะเกิดอันตรายได้ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของไข่ผำเนี่ยคือเขาเป็นพืชชนิดเดียวนะคะที่มีทั้งโปรตีนแล้วก็วิตามิน B12 นะคะซึ่งวิตามิน B12 เนี่ยเราจะพบในสัตว์เนื้อแดงค่ะพวก ไข่ไก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วไข่ผำเนี่ยเป็นพืชที่คนไทยบริโภคกันมานานแล้วใช่ไหมคะแล้วทำไมช่วงนี้เพิ่งถึงได้รับความนิยมแล้วก็เรียกว่าไข่ผำเนี่ยเป็นอาหารแห่งอนาคตและซูเปอร์ฟู้ดของไทยคะ
ครับก็ทุกวันเนี้ยคนน่ะหันมาให้ความสนใจกับอาหารที่ดีต่อสุขภาพแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นใช่ไหมครับก็อาจจะด้วยเนื่องว่าหลังจากที่โควิด-19 เนี่ยคนป่วยกันเยอะก็เลยคนก็เลยหันมาให้ความสำคัญกับสุขภาพของตัวเองมากขึ้นอย่างที่เห็นนะครับพวกเราเนี่ยก็เคยได้กินอาหารเพื่อสุขภาพหรือว่าอาหารเสริมกันบ้างไหมครับ
คือก็กินพวกอาจจะเป็นผักค่ะ
กินผักเหรอครับคุณแพทกินอะไรบ้างครับ
อืม อ๋อกินซิงค์วิตามินรวมอะไรพวกนี้ค่ะ
อ๋อใช่ครับมันก็เกิดจากการที่เราต้องรักษาสุขภาพมากขึ้นใช่ไหมครับไข่ผำเนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกด้านสุขภาพอย่างหนึ่งนะครับเพราะไข่ผำเนี่ยอุดมไปด้วยโปรตีนถึง 40-45% ของน้ำหนักแห้งนะครับซึ่งเทียบได้กับถั่วเหลืองด้วยซ้ำครับและยังมีกรดอะมิโนจำเป็นอย่างครบถ้วนครับวิตามิน B12 วิตามิน A ครับมีแคลเซียมมีเหล็กมีซิงค์นะครับซึ่งก็ถือว่าครบถ้วนมากสำหรับพืชชนิดหนึ่งนะครับ
อืม
นอกจากนี้เนี่ยไข่ผำเนี่ยยังเป็นตัวเลือกเพราะว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระสูงนะครับซึ่งช่วยชะลอความแก่ชราแล้วก็บำรุงร่างกายด้วยครับ การที่น้องถูกเรียกว่าอาหารอนาคตก็เป็นอีกอย่างหนึ่งก็เกิดจากการที่ว่าโลกของเราเนี่ยเกิดภาวะโลกร้อนนะครับสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงไปทำให้ เราต้องหาอะไรก็ตามมาทดแทนปศุสัตว์นะครับซึ่งปศุสัตว์เนี่ย ปล่อยใช้ทั้งพื้นที่เยอะใช้ทั้งน้ำเยอะแล้วก็ปล่อยก๊าซเรือนกระจกใช่ไหมครับ ไข่ผำเนี่ยเราก็ใช้น้ำนิดเดียวครับในการปลูกหนึ่งรอบนะครับแล้วก็ ใช้น้ำน้อยนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้สารเคมีเยอะนะครับแล้วก็ใช้พื้นที่ก็น้อยอีกเช่นกันครับแถมยังเป็นพืชชนิดหนึ่งนะครับซึ่งช่วยในการปล่อยก๊าซออกซิเจนอีกด้วยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นทางเลือกในอนาคตนะครับสำหรับการที่เราจะทำโปรตีนสำหรับมนุษย์ในอนาคตที่สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงไปครับ
แล้วถ้าคุณผู้ชมเนี่ยสนใจอยากจะลองรับประทานเนี่ยจะสามารถนำไปประกอบอาหารหรือว่าทำอะไรได้บ้างคะ
คือด้วยตัวน้องไข่ผำเองอะค่ะคือเขาเป็นพืชที่ไม่มีรสชาติค่ะคือ texture เขาเนี่ยจะคล้ายๆไข่กุ้งค่ะคืออยากถามทั้งสองท่านค่ะว่าถ้าสมมติว่าเขาเนี่ยไม่มีรสชาติคุณคิดว่าน่าจะเอาไปทำอะไรดีคะถ้าแบบตามความคิดหรือประมาณเนี้ยค่ะ
อืม น่าจะสลัดไหมคะ
ผมเคยเห็นเขาเอาไปทำสมูทตี้อะครับหรือไม่ก็
อื ม
เวย์โปรตีนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมค่ะก็ที่ทั้งสองท่านพูดมาคือทำได้หมดเลยนะคะซึ่งทำได้ทั้งของคาวแล้วก็ของหวานเลยค่ะ ถ้าเอาไปแนะนำเป็นเมนูง่ายๆก็จะเป็นเอาไปทอดกับไข่เจียวหรือทำเป็นพวกแกงอ่อมไข่ผำก็ได้ค่ะแต่ว่าแนะนำนะคะว่าอยากให้ทานแบบสุกค่ะไม่แนะนำให้ทานดิบค่ะเพราะว่าอาจจะมีสารตกค้างอยู่ได้ค่ะ
อืมและที่เขาว่ากันว่ามันเลี้ยงง่ายเนี่ยถ้าคุณผู้ชมสนใจอยากจะเลี้ยงเนี่ยมันต้องทำยังไงบ้างคะ
ไข่ผำเนี่ยถือว่าเลี้ยงง่ายมากเลยนะครับ ทุกคนเนี่ยสามารถเลี้ยงได้ที่บ้านเองได้เลยครับแบบธรรมดาก็สามารถเลี้ยงได้ครับแค่เตรียมของไม่กี่อย่างครับ4อย่างเองครับก็แค่1กะละมังหรือว่าถาดเพาะเลี้ยงนะครับ2ก็คือน้ำสะอาดนะครับแนะนำว่าเป็นน้ำที่ใช้สำหรับบริโภคจะดีที่สุดครับแล้วก็ตัวสารละลายธาตุอาหารนะครับสำหรับให้เป็นปุ๋ยสำหรับเขานะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือตัวไข่ผำนะครับที่เอามาใช้เป็นต้นพันธุ์นะครับ อันดับแรกเนี่ยเราก็เตรียมกระมังหรือว่าอ่างภาชนะของเราก่อนนะครับเติมน้ำสักประมาณ2ใน3ของ อ่างนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็เติมสาหร่ายธาตุอาหาร AB นะครับซึ่งเป็นสาหร่ายธาตุอาหารที่สามารถพบได้ตาม ท้องตลาดทั่วไปเลยครับจากนั้นเนี่ยก็คนให้สารละลายธาตุอาหารเข้ากับน้ำได้ดีจากนั้นก็เติมไข่ผำของเราเนี่ยลงไปนะครับเพียงแค่1ช้อนโต๊ะก็เพียงพอแล้วครับจากนั้นเนี่ยเราก็นำไปวางในพื้นที่ที่ร่มรำไรนะครับเพราะว่าถ้าแดดเกินไปเนี่ยเขาอาจจะสิ้นชีพจาก อากาศร้อนบ้านเราได้นะครับ แล้วก็แนะนำว่าควรจะหา วัตถุมาปิดเอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้แมลงหรือว่าสิ่งอื่นเข้าไปปนเปื้อนนะครับ รอเพียงแค่ประมาณ1อาทิตย์ถึง15วันนะครับเราก็จะสามารถเก็บไข่ผำของเราเนี่ยรับประทานได้แล้วครับ
อืม
ขอเสริมอีกนิดนึงนะคะคือไข่ผำเนี่ยเขาสามารถเก็บได้อยู่2แบบค่ะคือเราสามารถเก็บครั้งเดียวเราไปขายได้เลยหรือเราจะแบ่งเก็บเป็นครั้งๆค่ะแล้วก็เหลือน้องเขาไว้ในกะละมังแต่ว่าเราก็ต้องคอยเติมสารอาหารแล้วก็เติมน้ำให้น้องเขาเนี่ยมีอาหารในการเจริญเติบโตต่อไปได้ค่ะแล้วก็เรื่องในราคานะคะไข่ผำเนี่ยถ้าเราเอาไปขายเนี่ยไข่ผำสดเนี่ยเราจะขายได้อยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละ150บาทค่ะซึ่งเหมาะสำหรับทำเป็นอาชีพเสริมเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องดูแลน้องเขาตลอดเวลาขนาดนั้นเราสามารถ
อืม อืม อืม
เลี้ยงน้องเขาแล้วไปทำงานแล้วกลับมาแล้วก็สมมติ2อาทิตย์ผ่านไปแล้วก็ขายได้มีเงิน
อืม
เป็นอาชีพเสริมได้ค่ะ
ถือว่าน่าสนใจมากมากๆเลยนะคะจากที่พวกเราได้ฟังกันไปก่อนหน้านี้นะคะไข่ผำเนี่ยเป็นพืชที่ปลูกง่ายแล้วก็เติบโตได้ดีขยายพันธุ์ได้เร็วนะคะแล้วก็ยังมีประโยชน์อย่างมากเลยค่ะและไข่ผำเนี่ยยังมีโปรตีนที่สูงนะคะจึงสามารถเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้สำหรับคนที่ไม่บริโภคเนื้อสัตว์ได้ด้วยเหมือนกันค่ะ ก็วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้ในวันนี้นะคะแล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ